สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สิบสี่ มกราคม เป็นวันศุกร์ ขอให้ทุกคนนั้นมีสันติสุข ทุกวันด้วยนะครับ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นบนแผ่นดินโลก วันนี้บรรยากาศในจังหวัดเชียงใหม่ มีเมฆ เป็นบรรยากาศที่ หนาวก็ไม่หนาวร้อนก็ไม่ร้อน มันเหมือนอบอบอ้าวๆนะพี่น้องนะ ก็อยู่ตรงไหนกันบ้างเดินทางไปทำงานขอให้ทุกคนได้ปลอดภัยนะครับ ในการเดินทางในแต่ละวัน พรุ่งนี้หลายคนก็จะเป็นวันหยุด สัปดาห์แรก เป็นวันเสาร์ที่ที่สาม เสาร์ที่สามของปีนี้นะ ก็ ขอให้ทุกคนได้มีสันติสุข ก็จะมีเสียงเพลงนมัสการไปเบาๆนะครับ สำหรับวันนี้ พี่น้องฮะวันนี้พระวจนะมาถึงเราในพระธรรมสองโครินธ์ สองโครินธ์บทที่ห้า เมืองโครินธ์เป็นพระธรรมเขียนหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์ก็คือของอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลที่ไปทำพันธกิจเมื่อ สองพัน ปีก่อน วันนี้ ในบทที่ห้า พันธกิจแห่งการคืนดี อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายมาถึงพี่น้องที่โครินธ์ พี่น้องโครินธ์เนี่ยครับก็เป็นในบทหนึ่งโครินธ์เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องความรัก เพราะว่าพี่น้องชาวโครินธ์เนี่ยก็เป็นคนที่เข้มแข็งใน ในพระคริสต์มากนะเป็นคริสเตียนเป็นคนยิวที่อยู่ที่โครินธ์เนี่ย มากมายแล้วก็คริสตจักรเติบโตครับเอาความรักก็แต่อาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายมาหา ในนี้ ผมจะอ่านนะครับจริงๆแล้วพระธรรมมาถึงผมเนี่ยก็คือวันในบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดกับข้อสิบแปดผมก็เลยรวดอ่านสิบเจ็ด ผมก็อ่านทั้งบทอ่านทั้งบทดีกว่านะครับสิบเอ็ดถึง สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดเลย แล้วก็พระพรซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าขอวันนี้พระวจนะมาถึงเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนได้ กำลังนะวันนี้ผมก็ขอกำลังจากพระเจ้าหลายอย่างเลย เนาะก็จะต้องต่อสู้ในหลายๆเรื่อง <laughs> <laughs> โอเคครับ ภารกิจในการคืนดี เพราะเหตุที่เราเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจับใจ เราจึงชักชวนคนทั้งหลาย เราเป็นอย่างไรก็เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้า และข้าพเจ้าหวังว่าเราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึกผิดและชอบของท่านด้วย นี่ไม่ใช่เป็นการยกย่องตัวเองกับท่านทั้งหลายอีก แต่เราให้ท่านมีโอกาสที่นำเราออกอวดได้ เพื่อท่านจะได้มีข้อโต้ตอบ คนเหล่านั้นที่ชอบอวดในสิ่งที่ปรากฏ แต่ไม่ได้อวดในสิ่งที่อยู่ในจิตใจ เพราะว่าถ้าเราได้ประพฤติอย่างคนเสียจริต เราก็ได้ประพฤติเพราะเห็นแก่พระเจ้า หรือถ้าเราประพฤติอย่างคนปกติ ก็เป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนม์เพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่มิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่พวกเขา เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้นว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้ท่าน แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น นี่พระธรรมซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับนะพระพรซ่อนตรงนี้ ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์มิได้ทรงถือโทษในความผิดของเขา และทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ อาเมน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโล เขียนจดหมายฝากมาถึงเมืองโครินธ์ในฉบับที่สอง สองโครินธ์ แล้วก็ ให้เราเองนั้นเนี่ย ได้เข้าใจในเรื่องของบทบาทในการ เป็นผู้เชื่อ ในการที่เราเองนั้นจะต้องนำข่าวประเสริฐของพระคริสต์เนี่ยไปประกาศให้กับ ผู้คนมากมาย พี่น้องครับเรามา ขยายความตั้งแต่ พันธกิจการคืนดี อาจารย์เปาโลตัดตรงนี้ว่าอย่างไร อาจารย์เปาโลในอดีตนะมาดูข้อในอดีตเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นนักล่า <laughs> ในอดีตก็คือเป็นทหารของปุโรหิต ของธรรมจารย์แล้วก็ล่าใครที่ออกพระนามพระคริสต์เนี่ยก็จะจับไปขังคุกบ้าง เอาไป ทรมานบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อพระเยซูทรงปรากฏ แสงให้กับอาจารย์เปาโลหรือซาโล ตอนที่ไปล่าคริสเตียนที่เมืองดามัสกัส แล้วพระองค์ก็ตรัสว่า ซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม ซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม หลังจากนั้นอาจารย์ซาโลหรือเปาโลก็ตาบอดสามวัน หลังจากนั้นพระองค์ก็ไป ให้สาวกคนหนึ่งมาวางมือ แล้วตาก็ มีเกล็ดเล็กๆออกจากตาท่าน หลังจากนั้นท่านก็รับบัพติศมาแล้วก็เริ่มประกาศ กับสาวก วงในของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เราจะไปถึงตรงนี้ ท่านก็ ที่บอกว่า เราเป็นอย่างไรก็เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้า และข้าพเจ้าหวังว่า เราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึก ของ นึกและชอบของท่านด้วย คือ หลายคนคนยิวจะรู้จักอาจารย์เปาโล เพราะว่าอาจารย์เปาโลในก่อนหน้านี้ก็คืออย่างเรื่องศาสนายิวเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าอาจารย์เปาโลนี่เคร่งศาสนามากนะครับเคร่งมากๆเลย คนยิวที่เป็นฝ่ายฟาริสีหรือธรรมจารย์เนี่ยก็จะสั่งอาจารย์เปาโลมือล่าเลยแหละ <laughs> แต่เหตุไฉนอาจารย์เปาโลถึงกลับใจมาเชื่อพระเจ้าพระเยซูอย่างแบบ ชนิดแบบว่าถวายตัวทั้งหมดเลยถวายตัวถวายหัวใจทั้งหมดแล้วก็ประกาศข่าวแล้วก็มาบอกถึงพี่น้องโครินธ์ เหตุเพราะ ว่าความรักของพระคริสต์ ที่ได้ครอบครองเราอยู่เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่าผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวงเหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว พี่น้อง อาจารย์เปาโลอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดตอนที่องค์พระเยซูคริสต์ ตรึงกางเขน แล้วอาจารย์เปาโลก็เห็นทุกอย่าง ตั้งแต่พระองค์ทรงตรึงกางเขนโดนเฆี่ยนตีอะไรทุกอย่างเห็นหมดเลย ก็คงจะถามในใจบอกว่าไม่น่าเชื่อว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่รักมากและก็ยอมตายเพื่อผู้อื่นเนี่ย มันหายากมันหายากมากนะ มันไม่มีแล้วในโลกใบนี้ ในโลกแห่งความมืดนี้ไม่มี และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่ จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ตรึงบนกางเขนให้กับเรา พี่น้องฮะ อาจารย์เปาโลก็ตักเตือนมาอีก เหตุฉะนั้นเนี่ยครับ เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น มันอัศจรรย์อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องที่อาจารย์เปาโลเขียนมาถึงพี่น้องโครินธ์ก็คือเรื่องนี้ ความบาปไม่ว่าเราจะมีความบาปมากขนาดไหนวันนี้ที่เราคุกเข่าเชื่อพระเจ้ารับด้วยปากเชื่อด้วยใจทุกอย่างขาวสะอาดหมด และเราก็จะถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจะถูกสร้างขึ้นใหม่ ทั้งสิ้นนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน ในอดีตพระเจ้าในอดีตพี่น้องอย่างนี้ฮะ พระเจ้ากับโลกเนี่ยเป็นศัตรูกันเพราะว่าโลกไม่ยอมรับพระเจ้าเห็นไหมเพราะว่ามันมีความมืดปกคลุมอยู่ความมืดเนี่ยนะความมืดก็ตีไปอันหนึ่งก็คือความบาปนั่นแหละ ความบาปมาเข้ากับมนุษย์แล้วมนุษย์ก็ไม่เชื่อพระเจ้าไม่มีพระเจ้า ก็ในอดีตที่ผ่านมาพระเจ้าก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโนอาห์พระเจ้าเอาน้ำล้างโลกใช่ไหมเอาไฟกำมะถันมาล้างเมืองโสโดมโกโมราในอดีตก็มีท่านสามารถไปค้นดูได้ และวันนี้ช่วงเวลานี้เกิดอะไรขึ้น โรคไวรัส โรคไวรัส สงครามอะไรต่างๆ หลายคนไม่ทันตั้งตัวก็เสียชีวิต เพราะตกในความบาป วันนี้เพียงแค่เราเองนั้นมาเชื่อ แค่เชื่ออย่างเดียวพี่น้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ มันแค่เชื่ออย่างเดียวเนี่ย เชื่อว่า พระเยซูคริสต์คือพระเจ้าของเราเนี่ยเรารอดแล้วครับ มันอะไรจะง่ายขนาดนี้นี่ไงมันไม่ต้องไปทำอะไรเลย มันไม่ต้องไปถือกฎบัญญัติต้องไปถือนู่นนี่นั่นแต่สำคัญที่สุดเรียกมโนคติของเราว่าอะไร ทางชอบธรรมอะไรคือทางอธรรม อะไรทำแล้วให้สังคมเจริญอะไรทำแล้วสังคมไม่เจริญมันก็ต้องแยกแยะด้วย ไม่ใช่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ไปทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามมันก็มันก็บาปมหันต์นะไม่ใช่ <laughs> นะ เราต้องแยกแยะเป็น และยิ่งคนของพระเจ้ามันจะฟื้นฟูมันจะเกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้น อาจารย์เปาโลก็เลยสื่อสารมาอย่างนี้ เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เห็นไหมพี่น้องมันกลายเป็นสิ่งใหม่หมดเลย วันนี้แค่เรามาเชื่อตัวเก่าเราก็จะโดนทิ้งไป เราจะได้ความคิดใหม่ปัญญาใหม่ เราอาจจะดูบ้านหลังเดิมแต่เราได้บ้านใหม่ คือบ้านที่มีสันติสุขไง บ้านแห่งสันติสุขบ้านที่มีแต่ความรัก ท่านลองเอาความรักไว้ในบ้านตื่นเช้ามาอภัยทุกเรื่อง อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ปล่อยมันไปตามวิถีของโลกแต่เราจะไม่ไปเข้าสู่วิถีของโลกแค่นี้เองครับ วิถีของโลกคืออะไรก็อย่างที่เห็นพูดมาหลายคลิปแล้วก็คือความบาป ความบาปก็คือความวุ่นวายนะโลภอิจฉาริษยาโกรธหลงอะไรก็ว่ากันไป <laughs> ในเฟซมีเยอะนะมีมีเยอะมากเลยนะเราก็เห็น วันนี้ในสังคมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็จะลง อ่า เยอะฮะก็คือเรื่องสามีภรรยาบ้างละเรื่องการไม่เคารพกฎจราจรจอดรถอะไรเยอะแยะมากมายเรื่องของการเมืองบ้างมันเยอะแยะมากมายมันมีแต่เรื่องนี่คือเรื่องทางโลกอ่ะเรื่องทางโลกก็คือเรื่องแต่ความบาป เข้าไปอ่านแล้วมันมีอะไรจรรโลง ไม่มีอะไรจรรโลงจิตใจเราเลย <laughs> นะมีแต่เรื่องหมอผีหมอดูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะมันก็ไม่ทำให้เราจรรโลงชีวิต ในโซเชียลมีน้อยมากที่จะมีคำจรรโลงชีวิต แล้วก็จะมีเรื่องของการทำมาหากินลงทุนเท่านั้นได้เท่านี้อะไรก็วุ่นวายไปหมดทุกคนก็ต้องทำมาหากินเข้าใจ ทุกคนก็ต้องแสวงหาเงิน แต่การแสวงหาเงิน ถ้าเมื่อไหร่แสวงหาเงินเงินก็จะวิ่งหนีเงินสำคัญไหมสำคัญครับพี่น้องไม่มีเงินมันก็อยู่ไม่ได้ในชีวิตแต่การจะหาเงินยังไงให้มันอยู่ เงินที่ได้มานั้นต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์จากแรงที่เราทำให้มันบริสุทธิ์ แล้วเมื่อเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็มาใคร่ครวญแล้วก็มาวางแผนว่าเราจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้จะลงทุนอะไรทำอะไรยังไงมันก็แค่กระบวนการการคิดเนี่ย เราหลายคนคิดเองก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เราลองมาฟังคนสำเร็จแล้วคิดตามเขา ก็ไปสติ step ก่อนครับ step by step step by step อย่างนี้ คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์มิได้ทรงถือโทษในความผิดของเขาฟังนะ พระเจ้าเนี่ยมาที่โลกนี้เพราะพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์เป็นผู้สร้าง และความมืดก็เข้าปกคลุม แล้วพระองค์มาก็บอกว่าพระองค์จะมาคืนดีกับโลก แล้วก็ไม่ถือโทษด้วย <laughs> พี่น้องไม่ว่าความผิดบาปของเราจะเยอะแค่ไหน แค่กลับใจใหม่ พระเจ้าก็ยกโทษแล้ว ง่ายๆเลยเหมือนพ่อกับลูกเหมือนแม่กับลูกนั่นแหละ ลูกจะทำผิดเป็นร้อยเท่าแต่กลับมา แม่พ่อแม่ก็ยกโทษเหมือนกัน ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องให้ท่านทั้งหลายมาทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายมาถึงเมืองโครินธ์ ให้ทุกคนเนี่ยคืนดีกับพระเจ้า หันเสียออกจากทางบาป แค่นี้นะเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปอย่าลืมนะพระเจ้าไม่มีบาป แต่พระองค์ทรงมาเป็นมนุษย์พระเยซูคริสต์ทรงมารับบาปของเรามารับบาปเราทั้งหมด และพระองค์ก็ทรงตรึงบนกางเขน หลั่งพระโลหิตชำระความบาปเรา พระเยซูชนะแล้วครับบนโลกใบนี้ชนะแล้วชนะความตายชนะทุกสิ่งทุกอย่างชนะทุกอย่างเลย หลังจากพระองค์ทรงตรึงกางเขนและภายในวันที่สามพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมา เห็นไหมฮะความตายไม่มีประโยชน์กับท่าน แล้วเมื่อเราเข้าในส่วนของพระคริสต์ เราก็ได้ส่วนนั้นมาทันที ความตายก็มีกำไรพี่น้อง ผู้เชื่อทุกคนเลยเชื่อเราทุกคนเลยเชื่อพระเยซูคริสต์ เพราะเราแยกออกจากความเชื่อเดิมแน่นอน เพราะเราเองนั้นจะไม่ยึดกฎบัญญัติทุกอย่าง ในพระคัมภีร์ เล่มนี้มีทั้งภาคพันธสัญญาใหม่และพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่เมื่อรวมกันไปเล่มนี้มันสมบูรณ์แล้วครับมันสมบูรณ์แล้ว พันธสัญญาเดิมให้เรารู้ว่านั่นคือกฎบัญญัติเป็นยังไง พันธสัญญาใหม่ให้รู้ว่าพระคุณเป็นยังไง นี่คือพระคุณพระเจ้า ทุกอย่างมันรวมกันสมบูรณ์เลยให้เรารับพระคุณอย่างเดียวพี่น้อง เรารับพระคุณเลย นะ เพราะพระองค์ไม่มีบาป เพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์เห็นไหมครับแล้วจะบอกว่าวันนี้ ถ้าเกิดว่าเราเองนั้นไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วแน่นอน เราได้เข้าสู่ประตูสวรรค์แล้วเพราะเราเชื่อทางพระคริสต์ พระองค์ตรัสว่าไม่มีทางอื่น หรือทางไหนเลย บนโลกใบนี้ที่จะไปถึงพระบิดาได้พระบิดาได้นอกจากทางเรา ศาสดาทั้งโลกนี้นะถ้าเราไปค้นดูนะไม่มีคำพูดนี้เลยนอกจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นั่นหมายความว่า สวรรค์มีเจ้าของนะฮะ ถ้าเราเองนั้นไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์นี่เข้าไม่ได้นะครับ เข้าสวรรค์ไม่ได้ ก็อยากฝากให้พี่น้องครับ คลิปนี้ผมยาวมาถึง ยี่สิบ นาที วันนี้ผมมี อี พี เดียว ก็ฝากทุกท่าน เราอธิษฐานร่วมกันสาธุการแด่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นี้พระบิดาเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนเราอวยพรเรา ขอการกลับใจใหม่กับพี่น้องที่ได้ยินคลิปนี้พระบิดาเจ้า ขอให้เขาได้เองได้กลับใจใหม่และหันออกจากทางบาป มาคอนเน็กกับพระเจ้า มาจับมือกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรเขาด้วยพระบิดาเจ้า ไม่ว่าเขานั้นจะทำบาปมามากขนาดไหน แต่วันนี้พระองค์ทรงชำระให้เขาเรียบร้อยแล้วในความเชื่อ ขอพระองค์ทรงอวยพรลูกด้วยพระบิดาเจ้า ขอกำลังที่มาจากพระองค์ด้วย วันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แห่งชาวนาซาเรต อาเมน สวัสดีครับพี่น้องครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ